สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุขขู่สุขคนค่ะผู้จัดการแวะคนสวยมาอีกแล้วค่ะ พี่น้องตามสัญญาค่ะ พี่น้องมื้อนี้จะเอาคลิปสั้นมาฝากพี่น้องค่ะ การเพาะเบี้ยสลัดค่ะ พี่น้องอยู่ที่บ้านโนนสูงค่ะตำบลไม้กรอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ พี่น้องของน้องสายใจสิงชาค่ะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปขอสูตรขอเคล็ดลับน้ำหนองเพิ่นเนาะค่ะเนาะไปกันเลยค่ะวันนี้นะคะมาบุกค่ะ บุกโรงเรือนของน้องสายใจสิงชาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มากวนเบิดมืออีดีเนาะมื้อนี้เนาะ
<laughs> มาค่ะ มา
<laughs> อย่าผึ่งไล่เด้อ
เบิ่ง <laughs>
ปาด โรงเรือนเนาะค่ะ
อันนี้โรงเรือนค่ะ อันนี้ปลูกสลัดค่ะตัวนี้เราต้อง เฮ็ดไปได้หลายอย่าง
ค่ะ
อันนี้มีฟินเล่กับ สลัดแก้วค่ะ
ขอโทษค่ะ ฟินเล่กับสลัดแก้ว
จ้า
บัดนี้การเพาะต้นเพิ่นนี่เพาะแนวใดค่ะ
ใส่ถาดค่ะตัวนี้เราสิใส่ถาดถาดเป็นอย่างนี้เนาะตัวนี้เราสิใส่ถาด มันจะมีแบบว่าเป็นเม็ด
ค่ะ
แล้วเราสิ มันมีดินแบบอันนี้เราก็จะเอามาลงเน็บเน็บเน็บไปนะคะ
พีทมอสบ่ค่ะ
ใช่พีทมอสค่ะ
อ๋อ
ใช่ เราก็จังประมาณตัวนี้กำหนดมื้ออยู่ค่ะ เอาลงเม็ดรอบแรกนี่ประมาณ15มื้อ
ค่ะ บัดนี้ก่อนเราจะเอาเม็ดมาลงดินนี่เราต้องจัดการจั่งใดกับเมล็ดอยู่บ่ค่ะ
บ่ค่ะบ่ค่ะบ่ได้จัดการกับหยัง
แกะถุงมาใส่เลย
แกะถุงมานำเลยเอาจุ่มๆเอาจุ่มๆไว้ซะก่อน
ค่ะ
ก็รดน้ำดินหนูบางทีดินมันหนูแม่นหนูรดน้ำเอื้อยเบิ่ง บ่แม่นว่าดินดีแบบคืออิหยังเด้เบิ่งติ
ค่ะ
นี่เป็นแบบว่าแต่ว่าดีอย่างตัวนี้ ที่หนูลงสลัดได้สำเร็จหนูว่าหนูรดน้ำแล้วดินเพิ่นมันบ่กระเด้งขึ้นมาหาใบนะค่ะนี่ล่ะที่ว่าหนู ได้ลงสลัดตัวนี้แต่กี้หนูปลูกผักชีไทยผักชีลาวบ่สำเร็จ แบบหน้าฝนหนูอยากให้หนูอยากผู้อื่นบ่มีหนูอยากมีนะพี่หนูก็เอา ผักชีไทยผักชีลาวมาลงคะน้ามาลงบ่สำเร็จ
บ่สำเร็จ
บ่มีแต่คือจั่งเพิ่นยื้อหาแสงหรือจั่งใดนี่ล่ะค่ะมีบ่แตกบ่หยัง มีแต่เลี้ยวขึ้นเลี้ยวขึ้นจั่งซี้นะค่ะ
ค่ะ
ไอ้เบี้ยเพิ่นก็กำหนดว่า10มื้อ10มื้อมันก็สิประมาณขึ้น2ใบ
ค่ะ
เราก็เอาไอ้ไม้น่ะมาจิ้มลงไอ้ถาดเพาะเรานี่นะคะ
ค่ะ
อีก15มื้อ
15 วัน
เราก็จั่งได้เอามาใส่แปลงจั่งซี้นะค่ะ แปลงจั่งซี้หนูพากันเอาลงนี่ประมาณ2อาทิตย์นี่
นี่เพิ่งได้2 อาทิตย์เนาะค่ะ
2อาทิตย์ค่ะนี่ ก็หดนี่ก็หนูก็บ่ได้เน้นแล้วเดี๋ยวนี้ หดแต่เอาหญ้าแล้วหว่างอาทิตย์หนึ่งนี่ล่ะดึงหญ้าเพิ่นนำจั่งซี้นะค่ะ
ค่ะบัดนี้เปิดน้ำนี่คือเปิดปล่อยบ่คะ
แลงกับเช้า
แลงกับเช้าเลย
แลงกับเช้า
บัดนี้เป็นหยังคือต้องปลูกในโรงเรือนค่ะปลูกข้างนอกนี่มันจะได้ผลบ่
ปลูกข้างนอกนี่หนูกำลังลองอยู่ค่ะตอนนี้อยู่ข้างนอกมีอยู่หน่อยหนึ่งที่หนูลงไป
อืม ค่ะ
บางอย่างนี่ก็สำเร็จอยู่ค่ะที่หนูเฮ็ดรอบก่อนนี่สำเร็จอยู่แต่ว่า
ค่ะ
มันเป็นผักที่แบบว่าบอบบางหรือจั่งใดบุพี่
อืม
แบบปลูกข้างนอกนี่หนึ่งล่ะแบบเราเป็นผักกินสดเนาะ
ค่ะ
บาดทีนี้คือจั่งสวนหนูเป็นสวนเปิดนะพี่
ค่ะ
บาดเราไปกินนี่มันเป็นแบบผักเราบ่ได้ลวกบ่ได้หยังเป็นผักสดนะค่ะแบบไปห่อเมี่ยงห่อหยังจั่งซี้นะค่ะบางเทื่อก็หมามันแล่นผ่านสวนหนูมาจั่งซี้นะแล้วแต่มันสิเหยียบแล้วแต่มันสิย่ำนะก็เลยคิดว่าบ่ออกนอกโรงเรือนแล้วจั่งซี้นะค่ะเพราะว่าที่หนูมันติดทาง
ค่ะ อา อืม ค่ะ
ไผมาหาก็มีหมา 2-3 ตัวค่ะว่าลาง้เทื่อก็มาตัวหนึ่งสองตัวจั่งซี้นะค่ะก็เลยแบบ
โอ
เซฟเพิ่นแหน่ตรงนี้ย้อนว่าแบบ
ค่ะ
เรากินนี่เราก็กินสด เราบ่ได้เอาไปผัดไปลวกจั่งซี้นะค่ะ
ค่ะ
ห่อปลาห่อปลาทูห่อหยังก็แล้วแต่เรานี่ล่ะ
ดูแลง่ายนำ
ดูแลง่ายนำบัดนี้คือจั่งพวกมะเขือจั่งซี้มันเป็นต้นสูงต้นหยังแม่นบ่คะมันก็บ่ได้เสียหายหยังหลายจั่งซี้นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ลูกค้าเอาไปกินคือจั่งเราส่งลูกค้าจั่งซี้ก็อยากให้มาตรฐานสำหรับเพิ่นแหน่นะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า ตัวนี้ไผก็มัก บาดนี้ แม่นเขาแม่นแพงเขาเจ้าก็บ่ได้ว่าบ่ได้ติเรานะค่ะ
อืม
เพราะว่าเขาเห็นเราแล้วว่าเราดูแลดีรักษาดีแล้วเขามามันก็บ่มีบ้งบ่มีแมงนะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวในโซนนี้ของหนูนะค่ะในโรงเรือน
อืมถ้าเราเฮ็ดเป็นโรงเรือนจั่งซี้มันก็จะป้องกันพวกเพลี้ยพวกแมลงได้นำเนาะค่ะ
แม่นค่ะ
นกก็บ่มาจิกมาหยัง
แม่นตัวนี้คือบ่มีหยังเข้ามากวนเลยนะคะ
ค่ะ
รดน้ำแล้วเปิดสปริงเกอร์ไว้หนูก็ปิดประตูหนูก็เบิ่งจักนาทีจั่งซี้พอมันชุ่ม
อืม
พอประมาณแล้วบ่จั่งซี้หนูก็เปิดไปวาล์วใหม่นะคะตัวนี้
ค่ะนี่
มันดีอย่างว่า เราควบคุมแบบว่าบ่มีอิหยังมากวนน่ะมันว่าง่ายซะมันสะอาดมันปลอดภัยในการกินของเราซะ
ค่ะ บัดนี้อยากอบผิวก็เข้ามาในนี้ <chuckles>
ฝนตกก็เฮ็ดเวียกได้เฉยเดะพี่เพราะว่า
แม่นบ่
แต่ว่าคันเราอยู่นี่โดนโดนบ่เปิดประตูบ่ได้เดะพี่คือจั่งหายใจบ่ออกนี่หนูว่า
นั่นแหล้วก็ยังว่าอั่นซาวน่าโซน่าพู้นน่ะบ่แบบว่าไปอบผิวจั่งซี้นะ
โอ๊ยอยู่ในนี่เบิดมื้อ
<chuckles>
<laughs> หนูว่าย้านได้นำหาสายใจญ้อนว่าหยังวิ่งนั่นแหล้ว
เออ
สลบสไลไปพู้นแหล้วหนูว่า
อืมอันบัดนี้เราก็หาสมุนไพรติล่ะบัดนี้เข้ามาไว้ในนี้เราก็อบผิวในนี้โอ๊ยผิวงามพร้อมบัดนี้
อันทางข้างนี่สิปลูกดาวเรืองน้ำหนูมันแบบ จ้อนเขาจั่งซี้นะเอื้อยนี่
ค่ะ ปลูกดาวเรืองได้เนาะ
บ่ เพราะว่าดาวเรืองมันก็บ่มักหนอนนะพี่
ค่ะ
เพิ่นก็บ่มักฝนพร้อมบัดทีนี้
อืม เบิ่งติล่ะค่ะพี่น้อง สวยแรงค่ะ
กำลังใหญ่ค่ะนี่กำลัง
ค่ะ บัดนี้เราใช้เวลาจักอาทิตย์ค่ะ จักเป็นเดือนอยู่บ่ เราค่อยสิได้เก็บเกี่ยว
เดือนหนึ่งค่ะ30วัน
เดือนหนึ่งนะคะ 30 วัน
30วันค่ะในการเก็บบัดนี้ มันพอเก็บอีก30เดือนก็45วันได้อีก45วันได้อีกเดือนนะเป็น 2เดือนนะคะเดี๋ยว
อื มค่ะ
ก็มันเบิดก็เพิ่นสิใหญ่นี่ก็เดือนหนึ่ง
ค่ะ
อายุการขายก็ได้อีกประมาณตีไปเดือนหนึ่งซะเนาะ
ค่ะ
ก็เฮาสิขายหมดเพราะว่าเฮาบ่ได้ยกแปลงนะคะเฮาบ่ได้เข้าร่วมโครงการเฮาบ่ได้มีกลุ่มใหญ่คืออิหยังไผ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้คือแบบเฮาขายแบบบ้านๆเฮาโลดนะค่ะแบบกินแบบบ้านๆเฮาจั่งซี้ซะปลูกกินลูกเต้าเฮานี่ล่ะเด็กน้อยเขามัก
ค่ะ ค่ะ เราเอาต้นลงแปลงแล้วเราต้องใส่ปุ๋ยหยังอีกอยู่บ่คะนี่
ซ่าหนูอยู่สวนนี่หนูบ่ได้ใส่อิหยังอีกเดะหนู
เอ้าบ่
ค่ะใส่แต่คือหนูเว้านี่ล่ะก็มีปุ๋ยอินทรีย์นั่นล่ะโรยๆแล้วก็ขี้ไก่ตั้งแต่รอบก่อนหนูก็บ่ได้ใส่อีกเลยนี่
โอ
หนูใส่แค่
้
ปุ๋ยอินทรีย์
แสดงว่าดินดีเนาะค่ะ
ดินมันบ่ได้ดีเดะพี่แต่ว่า
แม่นบ่
นี่ดินแข็งดินดานดินอิหยังพู้นเดะหนูว่านี่
ก็แม่นอยู่แต่ว่าแนมเบิ่งผักงามแท้เดะล่ะ
แต่ว่ามันถือกับ แต่ว่ามันถือกับเพิ่นบ่หนูก็พากันนี่ล่ะค่ะจั่งว่าพากันหาสิ่งที่เหมาะสำหรับหม้องที่เจ้าของปลูกไว้เป็นจุดเป็นจุดนะค่ะ
อืม ค่ะพี่น้องผู้ใดอยากลองปลูกเนาะค่ะเนาะก็ลองเอาสูตรของน้องสายใจไปใส่เบิ่งเด้อค่ะเด้อเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังมากมายเนาะ
ค่ะเพียงแต่
เออ
ปรับดินซะเฮ็ดดินให้มันได้ให้มันละเอียดที่สุดน่ะนะพี่
เออ อืม
ให้มันแบบว่าบ่มีก้อนขี้โลขี้เหร่จั่งซี้
อู้แต่นี่มันก็โคโลเคเลตะปุ่มตะป่ำอยู่เด้เนาะแต่ว่าก็ยังงามขนาดนี้ค่ะพี่น้องเดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งข้างในนิดนึง
เป็นอยู่ค่ะนี่ เบิ่งย่างเบิ่งค่ะย่างเบิ่ง
ค่ะ
เราจั่งสิได้รู้เพราะว่าอยากเฮ็ดเราก็บ่ได้ยากอิหยังดอก
ค่ะ
เป็นความรู้สำหรับหมู่คือกันหนูนั่นลองมาแล้วหนูก็เลยถึงเว้าได้นะค่ะ
อืม ค่ะ นี่เพิ่นลองผิดลองถูกก่อนเด้อค่ะ พี่น้องเพิ่นค่อยได้แบบนี้ค่ะเนาะ
แต่พ่อแต่แม่เรามาสิเคยเห็นสลัดเนาะ
แม่น
เรามาสิเคยกิน
ได้ยินแต่ว่าผักนี่ก็แล่นหนีล่ะแต่กี้เนาะแม่นสมัยเด็กเด็กน้อยเนาะ
เนาะอุ๊ย
บ่อยากกินผักว่าซั่นซะทุกมื้อนี้
อันแต่กี้เรายังได้กินแต่ผักบัวผักชีเท่านั้นตั่วเรามาสิรู้จักคำว่าสลัดเนาะ
แซ่บ อืม แม่นค่ะ
คันบ่เด็กน้อยในเมืองมาสิได้กินผักสลัดคือจั่งซี้
อืม
คุมื้อนี้อย่าว่าแต่เด็กน้อยในเมือง
อืม
เรานี่ล่ะสรรหามาปลูกเอง
ค่ะ พี่น้องนี่ล่ะค่ะ อยากกินหยังก็ปลูกแบบนั้น
แม่นค่ะปลูกไว้เราปลูกไว้
อืม อยากได้หยังก็
เราบ่ อยากปลูกแม่นอยู่พี่แม่นอยู่
<laughs> เนาะค่ะเนาะ ค่ะน้องสายใจมื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับสูตรการเพาะเบี้ยแล้วก็การลงสลัดการปลูกสลัดเนาะค่ะเนาะ
แม่น ค่ะค่ะ
ค่ะมื้อนี้กับผู้จัดการขอเอาคลิปสั้นมาฝากพี่น้องค่ะ เพื่ออาจจะได้เป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องเนาะค่ะเนาะค่ะน้องสายใจค่ะขอบคุณอีหลีค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ไปปลูกมั่งเด้อค่ะเด้อ ผู้จัดการก็ปลูกแล้วเด้อค่ะ กำลังงามค่ะอยู่หั่น <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวจะเอาผักผู้จัดการมาฝากพี่น้องเด้อค่ะเด้อ ค่ะ มื้อนี้ก็เอาคลิปสั้นมาฝากค่ะพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ